เปิดไฟก่อนพี่น้อง นี่นะ จะเปิดไฟบ้านก่อน เพราะว่าตอนนี้เอกกี้ ซียู นะครับ อยู่บ้าน ปุ๋ยอยู่ร้านเนาะ อีกเช่นเก่าเช่นเคย FC ก็คือเป็นพ่อบ้านนะครับ หลังจากทำงานของตัวเองเกือบเสร็จ <laughs> เกือบเสร็จเกือบแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันมืดเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนจากงานช่างมาเป็นงานพ่อครัวครับ ตอนนี้ผมก็นะ FC นี่ครับ วันนี้ผมเอาหม้อนึ่งไปค้าง เดี๋ยวผมจะไปใส่ไอ้จกข้าวใส่หวดแล้วก็เอามานะครับ เอามานึ่งเนาะ FC นี่ข้าวแช่นะครับ ที่ข้าวแช่นู่นนะครับ ผมต้องไปฝั่งโน้นนะ FC ฝั่งที่ไอ้นี่ น้ำยังไม่ได้ต่อท่อมาทางนี้สักทีนะครับ ดินแข็งขุดไม่ไหว FC นะครับ เอาไว้หน้าฝนก่อน หน้าฝนมาดินนุ่มก่อนแล้วค่อยขุดฝังท่อนะครับ ทำเป็นก๊อกน้ำไปห้องครัวเนาะ จะได้แบบเปิดน้ำง่ายๆหน่อย อันนี้ก็ยังต้องเดินมาใช้น้ำตรงนี้อยู่นะครับ นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวให้ครอบครัวรับประทาน มันคืองานของเรา ล้างน้ำสักสองรอบเนาะพี่น้อง ไม่งั้น ไม่ล้างน้ำเปล่านี่ ข้าวมันจะเปรี้ยวครับ ข้าวมันสิส้มพี่น้องนะครับ เวลาเรานึ่งแล้วข้าวมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ อึ๊บ กรึบครับ หน้าที่เรา จุไฟครับพี่น้อง ฝนหึมห้ำหึมห้ำ แหม ทำท่าทำทางเหมือนจะตก สุดท้ายก็ไม่ตกเนาะ โอ้ย ร้อนอีกเหมือนเดิม กลับมาฮ้อนอีกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวหาฝาหม้อปิดก่อน ตอนนี้ย้ายครัวกลับมาไว้นะ จุดเดิมนะครับ จุดปกติจุดเดิม เพราะว่าบูบูเขานะครับ อาการดีขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะย้าย ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> นะ สภาพนะครับ ตามนี้เลยฮะ FC นะครับ นั่งพักผ่อนเซาเมื่อยก่อน รอข้าวสุกพี่น้อง อากาศร้อน โอ้ย ชื่นใจ FC นะครับ ก็เย็นนี้เมนูก็ ถ้าทำเมนูนี่ ผมอาจจะไปเปลี่ยนไปเฝ้าปุ้ยนะครับ ให้ปุ้ยมาอยู่ครัว ผมจะไปหน้าร้าน ตรงนี้ที่ผมมานึ่งข้าวเนาะ มันต่อเนื่อง เมื่อกี้ผมเชื่อมเหล็กวงกบเนาะ วงกบประตูเมื่อกี้นี่ครับ ก็เลยนะครับ บูบูเขาจะมานึ่งนั่นแหละ ผมบอกว่าอย่าพึ่งนะครับ พักก่อนนะ เอาให้มันแข็งแรงก่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะ ร่างกายมันกลับมาเป็นปกติก่อนแล้วค่อยมานึ่งนะ ผมก็เลยบอกว่า ไปนั่งเล่นไปอะไรก็ได้ ช่วงนี้ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมนึ่งเองเนาะ ผมก็เลยเก็บงานเชื่อมเหล็กไว้ แล้วก็มานึ่งข้าวให้กับนะครับ ครอบครัวเนาะ ครับ สับเปลี่ยนกันพี่น้อง ส่วนเมนูอาหารนี่เดี๋ยวนึ่งข้าวเสร็จเนาะนะครับ รอเชฟปุ้ยเขามาจัดแจงนะครับว่าอาหารเป็นอะไรนะครับ เมื่อกลางวันไปซื้อน่องไก่กับลูกชิ้นไว้ เขาอาจจะผัดลูกชิ้นหรือจะต้มน่องไก่อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเด็กๆกินปลามาทั้งอาทิตย์แล้ว <laughs> FC นะครับ ทั้งทอด เดี๋ยวนึ่ง แล้วก็ 2 วันนี้ก็กินปลาแห้ง ปลาเค็ม ปลาอีฮือเนาะ ที่แม่ส่งมาจากสุรินทร์นะครับ แม่ยายส่งมาให้จากสุรินทร์เนาะ ก็เมนูวนเวียนนะ ก็เลยวันนี้ไปมีโอกาสได้ไปข้างนอกนะครับ ไปเอาใบรับรองแพทย์ไปอะไรแล้วก็นะฮะ แวะตลาดซื้อไก่มาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ เอาไว้สลับสับเปลี่ยนเมนูเนาะ เผื่อเด็กๆเขาจะได้ไม่เบื่ออาหารเนาะ สำหรับผมกับปุ้ยเนี่ย คือน้ำพริกปลากระป๋องทุกวันก็ได้นะครับ FC ผักเยอะๆนะ ผักเยอะๆ กินน้ำพริก รู้สึกว่าอายุอานามเรากินน้ำพริกอร่อยแล้ว FC ตอนนี้ กินพวกไก่พวกทอดพวกอะไรมันบ่อยากเลี้ยวหั้นนะพี่น้อง มันบ่อยากไปเลยเด้ แสดงว่าลำไส้เราเนี่ยมันวิวัฒนาการแล้ว พัฒนาการแล้ว <laughs> เป็นเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่เนาะนะครับ ก็ตามสภาพ FC เนาะ เอ้า โอเคนะครับ ก็ขออัปเดตเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย